คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราทำงานเท่าเดิม แต่รู้สึกว่าเงินมันไม่พอเหมือนเมื่อก่อน ทำไมค่าก๋วยเตี๋ยวขึ้นจาก สี่สิบ เป็น หกสิบ ทั้งที่เราก็ไม่ได้กินมากขึ้นเลย ทำไมพ่อแม่เราบอกว่า สมัยก่อนเงินร้อยบาทอยู่ได้ทั้งวัน แต่วันนี้แค่กาแฟแก้วเดียวก็หมด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือระบบที่ถูกออกแบบไว้ตั้งแต่ต้น ระบบที่ทำให้เราเสียเงินโดยไม่รู้ตัว และที่โหดกว่านั้น มันคือ ภาษี ภาษีที่ไม่มีใครบอกว่ามันมีอยู่ หนึ่ง เวลาเราพูดถึงคำว่าภาษี สิ่งแรกที่เรานึกถึงคือ ภาษีเงินได้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีบ้าน ภาษีรถ แต่ไม่มีใครพูดถึงภาษีจากการพิมพ์เงิน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือภาษีที่ทุกคนในประเทศกำลังจ่ายอยู่ทุกวัน โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังถูกเก็บ รัฐบาลไม่ต้องส่งใบแจ้งภาษีมาให้คุณ ไม่ต้องประกาศว่าจะเก็บเท่าไหร่ แค่กดพิมพ์เงินเพิ่มในระบบ แล้วปล่อยให้ราคาสินค้าค่อยๆขึ้นเอง จบเกม คุณจ่ายเรียบร้อยแล้ว สอง สมมติคุณมีเงินอยู่ในบัญชี หนึ่งแสน บาท ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีเงินใช่ไหมฮะ แต่ลองคิดดูดีๆ อีก สิบ ปีต่อจากนี้ ถ้าเงิน หนึ่งแสนนั้นซื้อของได้แค่ครึ่งหนึ่ง แปลว่าคุณสูญเสียเงินครึ่งหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ตัวเลย ไม่มีใครมาขโมยเงินคุณจากกระเป๋า ไม่มีใครบังคับให้คุณจ่าย แต่มันหายไปเพราะค่าของมันถูกเจือจาง สาม นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า เงินเฟ้อ หรือ inflation คือกระบวนการที่ทำให้จำนวนเงินเพิ่มขึ้นในระบบ แต่มูลค่าของเงินกลับลดลงเรื่อยๆ คุณยังมีตัวเลขเท่าเดิม แต่ซื้อของได้น้อยลง มันเหมือนมีใครสักคนมาหยดน้ำในแก้วน้ำส้มของคุณทุกวัน สีมันยังเหมือนเดิม แต่มันจืดลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณดื่มแล้ว แทบไม่รู้รส และคุณยังคิดว่ามันคือน้ำส้มแก้วเดิม สี่ คำถามคือ ใครได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อ คำตอบคือ คนที่พิมพ์เงินได้ก่อน เวลามีการพิมพ์เงินเพิ่ม คนกลุ่มแรกที่ได้เงินคือ ธนาคาร บริษัทใหญ่ และรัฐบาล พวกเขาได้ใช้เงินก่อน ราคายังไม่ขึ้น แต่พอเงินหมุนถึงมือคุณ ราคาทุกอย่างก็พุ่งไปแล้ว คนจนจึงเป็นกลุ่มแรกที่โดนภาษีจากเงินเฟ้อแบบไม่รู้ตัว ส่วนคนรวยกลับเป็นกลุ่มที่ได้กำไรจากระบบนี้ ห้า นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า Cantillon Effect หรือเอฟเฟกต์ลูกคลื่นจากการพิมพ์เงิน เหมือนโยนน้ำลงในบ่อ คนที่อยู่ใกล้จุดโยนได้น้ำก่อน ส่วนคนที่อยู่ขอบบ่อ แค่เห็นคลื่นซัดเข้ามา แต่ได้แค่เศษน้ำ คุณอาจจะคิดว่าคุณทำงานหนัก แต่จริงๆ แล้วระบบกำลังทำให้คุณวิ่งอยู่ที่เดิม เพราะทุกครั้งที่คุณได้เงินเดือนเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ราคาของทุกอย่างอาจจะขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว หก บางคนบอกว่าเงินเฟ้อคือเรื่องปกติ เพราะเศรษฐกิจต้องเติบโต แต่ลองถามตัวเองว่า โตของใคร เศรษฐกิจที่โตด้วยการพิมพ์เงินไม่ใช่เศรษฐกิจที่แข็งแรง มันคือเศรษฐกิจที่มีแต่ตัวเลขสวยๆ แต่คนในระบบกลับเหนื่อยกว่าเดิม และจนลงเรื่อยๆ เจ็ด คุณเคยได้ยินไหมว่า คนจนเก็บเงินไว้ในธนาคาร แต่คนรวยเก็บในสินทรัพย์ เพราะคนรวยรู้ว่า เงินสดคือสินทรัพย์ที่ด้อยค่าที่สุดในโลก เขาซื้อบ้าน ซื้อหุ้น ซื้อทอง หรือแม้แต่บิตคอยน์เพราะสิ่งเหล่านั้นต้องกันเงินเฟ้อได้ ในขณะที่คนทั่วไป ฝากเงินไว้ในบัญชี แล้วคิดว่ากำลังเก็บออม แต่จริงๆ แล้วคือกำลังโดนละลายทีละนิด แปด เงินเฟ้อจึงเป็นภาษีที่ซ่อนอยู่ในระบบ คุณไม่ต้องจ่ายตรงๆ แต่คุณจ่ายด้วยแรงงานของตัวเอง คุณต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อซื้อของเดิม คุณต้องใช้เวลามากขึ้น เพื่อได้สิ่งที่เมื่อก่อนง่ายกว่า และคุณต้องยอมเสียเวลาในชีวิต เพื่อแลกกับเงินที่มีค่าลดลงเรื่อยๆ เก้า เงินเฟ้อจึงไม่ยุติธรรมเลย เพราะมันเก็บจากทุกคนเท่ากัน แต่กระทบกับคนที่รายได้น้อยที่สุด มากที่สุด คนรวยมีวิธีหนี เขาซื้อบ้าน ซื้อหุ้น ซื้อทอง หรือแม้แต่บิตคอยน์เพราะสิ่งเหล่านั้นต้องกันเงินเฟ้อได้ ในขณะที่คนทั่วไป ฝากเงินไว้ในบัญชี แล้วคิดว่ากำลังเก็บออม แต่จริงๆแล้ว คือกำลังโดนละลายทีละนิด สิบ แล้วรัฐจะบอกว่าเราทำเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่ทุกครั้งที่รัฐพูดคำนี้ สิ่งที่ตามมาคือการพิมพ์เงิน รัฐบาลแจกเงิน พิมพ์เงินอัดฉีด แต่ไม่มีของจริงเพิ่มขึ้นเลย ผลลัพธ์คือ เงินมีมากขึ้น ของเท่าเดิม ราคาทุกอย่างจึงต้องขึ้น นั่นคือภาษีที่คุณจ่ายแทนคำว่าช่วยเหลือ สิบเอ็ด สิ่งที่ทำให้ระบบนี้อยู่ได้คือความไม่รู้ของคน เพราะถ้าทุกคนรู้ว่าเงินเฟ้อคือการขโมยมูลค่า คนจะเริ่มตั้งคำถามกับระบบทั้งหมด แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ไม่ได้เรียนเรื่องนี้ในโรงเรียน เราเรียนเรื่องการคูณหารเงิน แต่ไม่มีใครบอกว่าเงินเองก็เสื่อมค่าได้ สิบสอง ลองคิดดู ถ้าคุณมีรายได้เท่าเดิมทุกปี แต่ของทุกอย่างแพงขึ้นทุกปี แปลว่าคุณกำลังจ่ายภาษี โดยไม่รู้ตัว และนี่คือภาษีที่ไม่มีใครหนีได้ สิบสาม ระบบนี้ฉลาดมาก เพราะมันทำให้คนเชื่อว่า นี่คือธรรมชาติของเศรษฐกิจ มันไม่บังคับ มันแค่ค่อยๆดึงค่าแรงของคุณออกไปทุกวัน ไม่มีเสียง ไม่มีรอยเท้า แต่ผลลัพธ์เหมือนมีใครเปิดก๊อกดูดพลังชีวิตออกจากกระเป๋าคุณ ช้าๆ
สิบสี่ ในอดีตตอนที่เงินยังค้ำด้วยทองคำ รัฐบาลพิมพ์เงินได้เท่าที่มีทองสำรอง แต่พอระบบ Fiat Money เกิดขึ้น ทองคำหายไป เหลือแต่สัญญาว่าจะจ่าย ตอนนี้รัฐสามารถพิมพ์เงินได้ไม่จำกัด เงินจึงกลายเป็นคำสัญญาที่ไม่มีใครรับผิดชอบ สิบห้า เงินเฟ้อไม่ได้แค่ขโมยอำนาจซื้อ แต่มันขโมยเวลาของคุณด้วย เพราะคุณต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อรักษาระดับชีวิตเดิม มันทำให้คุณไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาสร้าง ไม่มีเวลาพัก มันทำให้คนทั้งสังคมเหนื่อยพร้อมกัน โดยไม่มีใครรู้ว่าทำไม สิบหก และนี่คือเหตุผลที่คนเริ่มมองหาทางออกจากระบบนี้ บางคนเลือกทอง แต่บางคนเริ่มเข้าใจว่า สิ่งเดียวที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้คือบิตคอยน์ สิบเจ็ด Bitcoin ไม่ใช่เหรียญดิจิทัลที่ไว้เก็งกำไร แต่มันคือระบบเงินที่ไม่โกงใคร ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ ไม่มีใครควบคุมมันได้ มันเป็นระบบที่ทำให้แรงงานของคุณอยู่ครบทุกซาโตชิ สิบแปด เมื่อคุณเริ่มเก็บค่าแรงของคุณไว้ในระบบที่ไม่พิมพ์เงิน คุณจะหยุดถูกเก็บภาษีที่มองไม่เห็น คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงแบบใหม่ เพราะครั้งแรกในชีวิต คุณกำลังถือเงินที่ไม่โกงเวลา สิบเก้า เงินเฟ้อคือเครื่องจักรของระบบทาสยุคใหม่ เพราะมันทำให้คุณทำงานโดยไม่รู้ว่าถูกลดค่าแรงทุกวัน แต่บิตคอยน์คือการหยุดเครื่องจักรนั้น ไม่ใช่ด้วยการประท้วง แต่ด้วยความเข้าใจ ยี่สิบ และวันหนึ่ง เมื่อคุณเข้าใจเกมนี้จริง ๆ คุณจะไม่อยากรวยเร็วอีกต่อไป คุณจะอยากไม่โดนโกงแบบช้าๆ ต่างหาก ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่เรื่องการลงทุน แต่มันคือเรื่องของเสรีภาพทางเศรษฐกิจ เพราะเมื่อคุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามเงินเฟ้อ คุณจะมีเวลาไปสร้างสิ่งที่มีค่ากว่าทอง นั่นคือเวลาในชีวิตของคุณเอง ยี่สิบสอง เงินเฟ้อทำให้โลกหมุนเร็วขึ้น แต่คนหมุนช้าลง เรากลายเป็นผู้บริโภคที่เหนื่อยล้า แต่เมื่อคุณเข้าใจเกมของระบบเงิน คุณจะเริ่มหยุด แล้วดูโลกวิ่งผ่านคุณไป พร้อมรอยยิ้มของคนที่รู้ว่า ฉันไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไป ยี่สิบสาม ความรวยจริงๆ ไม่ใช่การมีเงินมาก แต่คือการไม่โดนระบบขโมยไปโดยไม่รู้ตัว และบิตคอยน์คือเครื่องมือแรกที่ทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้ ยี่สิบสี่ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณจำอะไรในตอนนี้ได้เพียงอย่างเดียว ขอให้จำไว้ว่า เงินเฟ้อคือการขโมยที่ได้รับอนุญาต และคนที่เข้าใจมันเท่านั้น ที่จะหยุดการถูกขโมยนั้นได้ ยี่สิบห้า เราไม่สามารถเปลี่ยนระบบได้ในคืนเดียว แต่เราสามารถเริ่มด้วยการไม่ยอมให้ระบบขโมยเวลาเราได้อีก เริ่มเก็บค่าของชีวิตไว้ในสิ่งที่มีจำกัด เพราะเวลาและบิตคอยน์มีอย่างละเท่ากันคือ ยี่สิบเอ็ด ล้าน
เงินเฟ้อคำที่ฟังดูเหมือนศัพท์ทางเศรษฐกิจ แต่จริงๆ แล้ว มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของรัฐ และธนาคารกลาง ในการเก็บภาษีจากประชาชนทุกคน โดยไม่ต้องออกกฎหมายสักฉบับ ทุกครั้งที่ธนาคารกลางกดปุ่มพิมพ์เงิน มันไม่ได้สร้างมูลค่าใหม่ให้โลก มันแค่ขยายจำนวนเงินในระบบ โดยไม่มีของจริงเพิ่มขึ้น สินค้าบนชั้นยังเท่าเดิม แต่เงินที่ใช้ซื้อกลับเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์คือ ของทุกอย่างแพงขึ้น
ไม่ใช่เพราะมันมีค่ามากขึ้น แต่เพราะค่าเงินในมือคุณมีค่าน้อยลง เงินเฟ้อจึงไม่ใช่ราคาสินค้าที่ขึ้น แต่มันคือค่าของแรงงานคุณที่ตกลง คุณยังทำงานวันละ แปด ชั่วโมงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณซื้อได้จากแรงงานนั้น กลับน้อยลงเรื่อยๆ ไม่มีใครมาขโมยเงินคุณไปตรงๆ แต่ระบบค่อยๆ ดึงมูลค่ามันออกทีละนิด เหมือนมีใครบางคนเปิดก๊อกดูดชีวิตคุณช้าๆ จนคุณเหนื่อย โดยไม่รู้ว่าทำไม นี่คือภาษีที่มองไม่เห็น เพราะคุณจ่ายมันผ่านค่าครองชีพ ผ่านราคาข้าว น้ำมัน ค่าไฟ โดยไม่มีใครส่งใบเสร็จให้คุณเลย รัฐบาลไม่ต้องออกกฎหมายเพิ่มภาษี เขาแค่พิมพ์เงินเพิ่ม แล้วปล่อยให้ตลาดจัดการเอง คนที่จ่ายจริงคือประชาชนทุกคนที่ถือเงิน ลองคิดดูนะ ในโลกของเงินเฟ้อ คนรวยถือสินทรัพย์ คนจนถือเงินสด เมื่อเงินด้อยค่า สินทรัพย์กลับมีค่ามากขึ้น บ้าน หุ้น ทอง หรือแม้แต่บิตคอยน์ราคาขึ้น แต่เงินเดือนของคุณกลับอยู่ที่เดิม นั่นหมายความว่า เงินเฟ้อคือ machine ที่ผลักทรัพย์สินจากคนจนไปหาคนรวย โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เราเชื่อว่ามันคือเรื่องปกติ เราเชื่อว่าเงินเฟ้อคือสัญญาณของเศรษฐกิจที่ดี แต่ในความจริงมันคือกลไกที่ทำให้ระบบอยู่รอด เพราะตราบใดที่คุณไม่รู้ว่ากำลังโดนขโมย คุณก็จะยอมทำงานหนักขึ้น เพื่อแลกกับเงินที่ด้อยค่าลงเรื่อยๆ ในโลกที่เงินเฟ้อกลายเป็นเรื่องธรรมดา คนส่วนใหญ่ก็เลยใช้ทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามของเดิม คุณทำงานหนักขึ้น เพื่อได้ของเท่าเดิม คุณประหยัดมากขึ้น เพื่อรักษามาตรฐานเดิม แต่คุณไม่รู้เลยว่า เกมนี้ตั้งกติกาให้คุณแพ้ตั้งแต่เริ่ม เพราะคุณกำลังเล่นเกมที่อีกฝ่ายพิมพ์แต้มได้ไม่จำกัด ทุกครั้งที่มีข่าวพิมพ์เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น แต่คือแรงงานของคุณถูกเจือจาง มันเหมือนคุณมีถังน้ำผลไม้หนึ่งถัง แต่ทุกครั้งที่รัฐพิมพ์เงิน เขาเติมน้ำเปล่าลงไป สีมันยังเหมือนเดิม แต่รสชาติหายไปเรื่อยๆ แล้วพอคุณบ่น เขาบอกว่า ก็เศรษฐกิจดีขึ้นไง แต่ความจริงคือ คุณเหนื่อยกว่าเดิม คุณทำงานหนักขึ้น แต่รู้สึกเหมือนย่ำอยู่กับที่ และคุณเริ่มคิดว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ระบบที่สร้างมาให้คุณเหนื่อย เงินเฟ้อคือภาษีที่ไม่เลือกฐานรายได้ คุณจนแค่ไหน คุณก็ต้องจ่าย และยิ่งจน มันยิ่งกัดคุณแรงกว่าใคร เพราะคนจนใช้เงินกับของจำเป็น อาหาร น้ำมัน ค่าเดินทาง แต่ของพวกนี้คือสิ่งที่ขึ้นราคาก่อนเสมอ สิ่งที่ระบบนี้ทำได้ดี คือทำให้ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีใครพูดถึงต้นเหตุ ไม่มีใครถามว่าเงินใหม่มาจากไหน เพราะทุกคนมัวแต่ถามว่าปีนี้เงินเดือนจะขึ้นไหม แล้วคุณรู้ไหมว่า ใครไม่โดนระบบนี้ควบคุม คือคนที่ถือของจริง สิ่งที่พิมพ์เพิ่มไม่ได้ ถูกควบคุมไม่ได้ ทองคำเคยเป็นแบบนั้น แต่วันนี้มีบางอย่างใหม่กว่านั้น คือบิตคอยน์มันคือเงินที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐ ไม่มีใครพิมพ์เพิ่ม ไม่มีใครปิดระบบได้ มันคือเงินที่รักษาความเท่าเทียมในมูลค่า และให้คุณเก็บค่าแรงของคุณไว้ครบทุกบาท เพราะสุดท้ายแล้ว เงินควรเป็นสัญลักษณ์ของแรงงาน ไม่ใช่เครื่องมือในการควบคุม เมื่อเงินถูกผูกกับอำนาจ แรงงานก็ถูกผูกกับหนี้ และนั่นคือเหตุผลที่ทั้งโลกถึงยังเหนื่อยพร้อมกัน แต่เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าเงินเฟ้อคือภาษีที่มองไม่เห็น คุณจะเริ่มตั้งคำถาม คุณจะเริ่มสังเกต คุณจะเริ่มมองเห็นเส้นที่เชื่อมระหว่างการพิมพ์เงิน กับความจน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงิน เงินเฟ้อไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ แต่ความเข้าใจเรื่องเงินคือสิ่งที่เราควบคุมได้ เพราะตราบใดที่คุณรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง คุณจะไม่ตกเป็นหมากในเกมอีกต่อไป ดังนั้น อย่าปล่อยให้เวลาและแรงงานของคุณ ถูกละลายในระบบที่พิมพ์เงินได้ไม่จำกัด เริ่มเก็บค่าแรงของคุณไว้ในสิ่งที่มีจำกัด สิ่งที่มีมูลค่าในตัวมันเอง และสิ่งที่ระบบแตะไม่ได้ เพราะวันหนึ่ง เมื่อโลกทั้งใบเริ่มเข้าใจว่า เงินเฟ้อคือภาษีที่มองไม่เห็น พลังที่แท้จริงของประชาชน จะกลับคืนมา ทีละบล็อก ทีละซาโตชิ